ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมามางานนะครับ เกิดใหม่เป็นสุดยอดวายร้ายไร้เทียมทาน ก็มาเริ่มกันเลย ข้านั้นได้เคยเกิดใหม่มาทั้งสิ้น2 ครั้งในชีวิต ในครั้งแรกนั้นข้าได้เกิดใหม่ในต่างโลกที่ซึ่งอยู่ในยุคเคล็ดวิชาศิลปะการต่อสู้อยู่ในจุดสูงสุด ข้านั้นได้ตกลงมายังห้องเทวสถาน ห้องซึ่งสร้างขึ้นเพื่อจัดเก็บตำรับลับต่างๆของโลกใบนี้ ที่นี้ที่ไหนกัน นี่เราข้ามมาต่างโลกงั้นหรอ แต่หลังจากนั้นก็ได้เกิดหายนะครั้งใหญ่ขึ้น และเทวสถานแห่งนั้นก็ถูกทำลาย ใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วย จากนั้นข้าก็ได้เกิดใหม่เป็นครั้งที่สอง ดวงวิญญาณของข้ายังอยู่ที่โลกเดิม แต่ข้ายังไม่รู้ว่ามันผ่านมานานแค่ไหนแล้ว ผู้คนนั้นได้สำรวจหาถึงสิ่งที่เหลืออยู่ในอดีต ศิลปะการต่อสู้ขนาดนี้เพิ่งจะอยู่ในจุดเริ่มต้น ตอนนี้ข้านั้นเป็นลูกของตระกูลชนชั้นสูง ตระกูลยาน และข้าเองก็รู้ถึงความรู้ในตำราลับในหัวของข้า มันกลายเป็นว่าข้าที่เล่นเกมระดับความยากแบบนรกผ่านมาแล้ว และหลังจากนั้นก็มาเริ่มเล่นโหมดง่ายสุด โลกนี้ช่างสดใสจริงๆเลย แต่มีอยู่ปัญหาเดียวเท่านั้นที่เกิดขึ้นหลังจากการเกิดใหม่ เจ้าของร่างเดิมนี้ได้ทิ้งปัญหาใหญ่หลวงเอาไว้หนึ่งอย่าง มันเกิดขึ้นในตอนที่เจ้าของร่างเดิมเดินทางออกท่องเที่ยว แล้วเขาก็ได้เจอหญิงสาวสกุลหลิน เดิมทีหญิงสาวคนนั้นมีคนรักอยู่แล้วชื่อเย่จิง แต่หลังจากได้เจอความหล่อแบบวัวตายควายล้มแถมยังบ้านรวยของเจ้าของร่างเดิม นางก็เลยนอกใจแฟนตัวเอง เพื่อที่จะยกฐานะของตัวเอง หญิงสาวคนนี้ก็ได้ทิ้งผู้ชายจนๆและไร้ชาติตระกูลอย่างเย่จิงไป จากนั้นเขาก็โกรธมาก ระดับการบ่มเพาะพลังของเขาก้าวได้กระโดดอย่างน่าทึ่ง เดี๋ยวนะ ไอเนื้อเรื่องแบบนี้มันเหมือนกับว่า เรายานส่วนนั้นเป็นอัจฉริยะรุ่นใหม่ แม้จะในตระกูลเดียวกันก็ตาม มีพื้นหลังเป็นครอบครัวที่แข็งแกร่งและยังมีรูปลักษณ์ที่ดูดี มีอนาคตที่สดใสรออยู่ข้างหน้าอย่างเห็นได้ชัด แต่หลังจากนั้นไม่นานก็จะมีพระเอกปรากฏตัวขึ้น แล้วเราก็จะกลายเป็นหินให้มันเหยียบเพื่อก้าวขึ้นไปสู่ความแข็งแกร่ง เนื้อเรื่องแบบนี้ มันเกิดขึ้นมาเพื่อพระเอกชัดๆ จากนั้นเราก็ต้องตกเข้าไปอยู่ในเส้นทางของเรา เราควรทำยังไงกับมันดี โลกที่ยิ่งใหญ่ทั้งแปด ศูนย์กลางสวงสวรรค์ของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ภูเขากวางเซินหนึ่งในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลกสำหรับการฝึกวิทยายุทธ เหยียนเจ้าเก้อเจ้าก็แค่มีพ่อที่ดีหรอกนะ ถ้าไม่มีพ่อของเจ้าสักคนเจ้าก็ไม่ต่างจากขยะ ไม่เหมือนกับผู้มีพระคุณของข้าเย่จิงที่ค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาทีละขั้น อย่างเจ้าทำแบบเขาได้ไหมล่ะ เมื่อกี้เจ้าพูดถึงข้าว่ายังไงนะ ไหนเจ้าลองพูดอีกทีสิ ไอ้ขยะ ข้าไม่กลัวเจ้าหรอก เจ้าแค่มีพ่อค่อยหนุนหลังทำนั้นแหละ ดีมากอย่างนั้นแหละ ข้าชอบจริงๆเลย เวลาผู้คนพูดถึงข้าแบบนี้ เจ้า โยนมันออกไปแล้วห้ามให้ใครเข้ามาหลังจากนี้อีก ได้ครับ เหยียนเจ้าเก้อไปลงนรกซะ ปล่อยข้าลงนะ ถ้ามีเรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นเมื่อสมัยก่อนนายน้อยต้องโกรธสุดๆไปแล้วแน่ นายน้อยท่านเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ นายน้อยครับ มีความเคลื่อนไหวในเมืองหุบเหวมังกรสำหรับของพวกเราเตรียมจะเข้าไปตรวจสอบขอให้ท่านเป็นผู้นำไปครับ คนพวกนั้นคือใครล่ะ เป็นเด็กใหม่ที่เข้าร่วมประลองจบ8อันดับแรก และได้ประกาศเคลื่อนขั้นให้เป็นศิษย์ของสำนักเพื่อเข้าร่วมฝึกหัด หุบเหวมังกรหรือ นั่นคือที่ที่ข้ากำลังมองหาอยู่พอดี เอาละข้าจะเข้าร่วมเดินทางไปด้วย ข้าจะดูแลพวกเจ้าเอง ระดับการฝึกของนายท่านเยี่ยนพัฒนาขึ้นไปอีกแล้ว เขาคู่ควรจะเป็นผู้นำของกลุ่มคนรุ่นใหม่จริงๆ เขาเป็นอัจฉริยะในหมู่อัจฉริยะที่แท้จริง นายท่านเยี่ยนเป็นผู้สืบทอดตระกูลของพ่อของเขาแต่ไม่ใช่ลูกชายที่แท้จริง พี่เยี่ยนนี่ดูน่าเกรงขามขึ้นเรื่อยๆเลย เขาช่างดูดีเหลือเกิน นี่กลายเป็นว่าไม่ใช่แค่ข้าคนเดียวที่รู้สึกแบบนั้นสินะ นายน้อยครับ นั่นมันเย่จิงนี่ครับ เขาก็อยู่ใน8อันดับแรกด้วยงั้นหรอ ใช่ครับ แต่ความแข็งแกร่งของเขายังน้อยกว่านายน้อยอยู่มาก หลานเหยียนของข้ามาถึงแล้ว ในเมื่อทุกคนมากันพร้อมหน้าแล้ว ตาแก่นั่นมาทำอะไรที่นี่ล่ะเนี่ย ข้าจะบอกภารกิจของพวกเจ้าให้ฟัง ตอนนี้มันเกิดคลื่นน้ำลากสับพลันในเมืองหุบเหวมังกร ผู้อาวุโสสวย มันจำเป็นที่จะต้องนำเครื่องตรวจจับพิเศษของพวกเราไปใช้ตรวจจับดู คราวนี้มันอาจจะไม่ง่ายนักนะ หลังจากการแข่งขันที่ผ่านมาอาวุธที่พวกเจ้าได้เป็นรางวัลเป็นยังไงบ้างล่ะ เหล่าศิษย์ขยันทำการฝึกอย่างต่อเนื่อง หลังจากได้อาวุธล้ำค่ามา ตอนนี้พวกเขาเริ่มควบคุมมันได้แล้วครับ <laughs> ระดับการฝึกของเจ้า นี่เจ้าจัดการฝึกฝนจนสามารถเปิดทะเลปราณของตัวเองได้แล้วนี่ ท่านผู้อาวุโสสมเขาเกินไปแล้ว ระดับพลังของเย่จิงเกือบจะเท่ากับศิษย์พี่เยียนแล้วนี่ ถ้าพวกเขาได้รับโอกาสในการฝึกที่เท่ากัน ศิษย์พี่เยี่ยนไม่มีทางทำได้ที่เท่าเย่จินหรอก เป็นไปได้ยังไงกันนะ วิชาของศิษย์พี่เยียนนั้นเหนือชั้นมากเลยนี่ เยียนเจ้าเก้อเจ้าจะทนเรื่องพวกนี้ไปได้หรือเปล่านะ <laughs> ผู้อาวุโสสวยเขาสิงตำแหน่งกับพ่อของเราเพื่อจะเป็นผู้นำสำนักคนต่อไป เขารู้เรื่องความแค้นระหว่างเย่จิงกับเรา เพราะงั้นจึงหวังจะใช้เย่จิงมายั่วยุเราสินะ เจ้าจะทนยั่วยุนี้ได้ไหม หรือว่าเจ้าอยากจะต่อสู้กันที่นี่ละ เอาเลยก่อเรื่องขึ้นสิ เอาให้ทุกคนเห็นกันไปเลย ข้าจะรอดูหน้าพ่อของเจ้าตอนที่เขาต้องอับอาย เหยียนเจ้าเก้อเจ้าคือจุดอ่อนใหญ่หลวงที่สุดของพ่อเจ้า ชื่อเสียงของเจ้าด้วย มันพังไปหมดแล้ว ในเมื่อข้าเป็นผู้นำกลุ่มงั้นข้าคงต้องแสดงความรับผิดชอบให้สมกับเป็นผู้นำสักหน่อย มันมีคำโบราณกล่าวไว้ว่า ถ้าเจ้าอยากทำงานให้สำเร็จสมบูรณ์แบบ เจ้าจำเป็นต้องมีอาวุธที่ดีที่สุด อาโห ไปเอาอาวุธระดับ2มาให้16ชิ้น รวมถึงอาวุธป้องกันด้วยนะ ได้ครับนายน้อย เหยียนเจ้าเก้อมันวางแผนจะทำอะไรกัน ได้แล้วครับนายน้อย อาวุธวิเศษพวกนี้คืออาวุธวิเศษทั้งหมดเลยนี่ พี่เหยียนท่านทำอะไร นี่เป็นสมบัติส่วนตัวของข้าที่ข้าสร้างมันขึ้นมาเอง ไม่ใช่ส่วนของสำนักหรอกนะ มันมีทั้งหมด16ชิ้น พวกเจ้าทั้งหมดมารับไปคนละชิ้นก็แล้วกัน นี่ข้าฟังไม่ผิดใช่ไหม พี่เหยียนให้พวกเราหยิบอาวุธวิเศษนี้ไปได้เลยงั้นหรอ สำหรับระดับการฝึกอย่างพวกเราแล้ว อาวุธวิเศษพวกนี้สามารถช่วยเราได้มาก ตอนแรกมีแค่เย่จิงที่ได้รับอาวุธแบบนี้จากการที่เขาชนะการประลอง ตอนนี้ทุกคนจะได้รับมัน ใช่แล้ว และพี่เยียนยังพูดอีกว่าทั้งหมดนี้เป็นของส่วนตัวของเขา มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย หลานเยียนเจ้าไม่ควรกล่าวเกินจริงนะ การตีอาวุธพวกนี้ใช้เวลาและพลังงานเยอะมาก ข้ามั่นใจว่าผู้อาวุโสเยียนมีความสามารถที่จะทำได้ แต่สำหรับหลานเยียน มันไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าใช้เงินสร้างพวกมันขึ้นมาหรอก แต่ว่านี่มันเป็นของเจ้าคนกระจอกนี้จริงงั้นหรือ <laughs> เจ้าหนุ่มนี่ยังเด็กเกินกว่าที่เราจะต้องไปกลัวมัน แน่นอนว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก ถ้าท่านพยายามจะตีมันขึ้นมาเอง แต่ใครจะบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หากใช้เตาหลอมคริสตัลล่ะ นี่เจ้ากำลังพูดถึงเตาหลอมคริสตัลงั้นหรอ ยังไงก็ตามเตาหลอมคริสตัลได้หายสาบสูญไปนานแล้ว รวมถึงขั้นตอนในการทำมันขึ้นมาด้วย มันไม่มีเหลืออยู่ที่โลกไหนอีกแล้ว สำหรับในโลกที่ยิ่งใหญ่ทั้ง8เองก็เหลือของระดับตำนานนี้อยู่เพียงไม่กี่ชิ้นเท่านั้น ตอนที่ข้าออกเดินทางโชคดีที่ข้าพบกับซากโบราณสถาน ซึ่งเก็บขั้นตอนการสร้างเตาหลอมคริสตัลไว้ ตอนที่เราข้ามมิติครั้งแรกไปยังห้องสมุดในเทวสถานก่อนหน้านี้ เราได้รับความรู้ทุกอย่างมาแล้วเรื่องของเตาหลอมคริสตัลก็เช่นกัน นั่นมัน และก็นะ เมื่อข้าฟื้นฟูเตาหลอมจนกลับมาสมบูรณ์แล้ว ข้าจะมอบมันให้สำนัก ไม่ต้องห่วงนะครับผู้อาวุโสสวย คนระดับข้าไม่เก็บมันไว้กับตัวเองหรอก เจ้าเด็กนี่ช่างเจ้าเล่ห์นัก เริ่มแรกเขาแจกจ่ายสมบัติวิเศษและตอนนี้เขาก็เสนอมอบเตาหลอมคริสตัลให้กับสำนักอีก นี่มันช่างแตกต่างกับตัวตนของเขาเหลือเกิน ต่อให้ก่อนหน้านี้เราพยายามยกเย่จิงขึ้นมาเทียบ แต่เขาก็ไม่ได้สนใจเลย ถ้าเป็นตัวเขาในอดีตเขาคงจะทนไม่ได้และเริ่มต่อสู้ไปแล้ว ตอนที่เจ้าเด็กนี่ออกเดินทางนั้น เขาไปเจออะไรมากันแน่ <laughs> ยังไม่รู้ตัวอีกหรอตาแก่ เจ้าคิดว่าข้าจะถูกยั่วยุจากความตั้งใจของเจ้างั้นหรือ ถ้าพวกเราสู้กันไม่เพียงว่าข้าจะกลายเป็นคนที่รังแกคนที่อ่อนแอกว่า แต่ข้าจะเสียชื่อเสียงไปด้วย บางทีมันอาจจะกลายเป็นการต่อสู้กับเย่จิงที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ช่างเป็นการจัดฉากตามบทที่สมบูรณ์แบบอะไรอย่างนี้ ให้เล่นตามเกมของแกงั้นหรอ ข้าดูเป็นคนโง่หรือไง เราอยากจะมีภูมิหลังที่ดีและเงินเยอะๆ เรายังอยากจะฝึกวิชาให้เยอะๆด้วย นี่มันคือสิ่งที่เด็กในตระกูลที่ร่ำรวยควรจะเป็นสิ ทำไมเราต้องไปสู้กับไอ้คนขี้แพ้ด้วยล่ะ เราเอาหัวไปโขกประตูมาหรือไง คนขี้แพ้ ช่วงที่เราข้ามมิติสองครั้งนั้น เราได้เห็นการล่มสลายของเทวสถานด้วยตัวเราเอง ทางเดียวที่จะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งได้คือต้องสู้กับความจริงต่อหน้าคนที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริงนั้น พวกที่เหลือก็แค่มดปลวก หลานเหยียนนี่สมกับที่เป็นเสาหลักแห่งภูเขากวนเซินของพวกเราจริงๆ ถือเป็นคนหนุ่มที่มีพรสวรรค์ พอดีข้ากำลังรีบ งั้นข้าขอตัว ผู้อาวุโสสวย นี่ท่านคิดว่าการที่จงใจทำให้ข้าเสียหน้าต่อหน้าทุกคน แล้วข้าจะไปแค้นศิษย์น้องเย่แต่ไม่คิดอะไรกับท่านงั้นหรอกครับ ทุกคนได้รับอาวุธวิเศษกันไปแล้วใช่ไหม พวกเราควรจะออกเดินทางกันได้แล้ว จุดหมายของเราคือหุบเหวมังกร เมื่อกี้เจ้าเห็นไหม พี่เหยียนเท่มากๆเลยล่ะ ใจดีกับพวกเราแต่ไม่ปราณีผู้อาวุโสสวยสักนิด เขาอาจจะอยู่เหนือกว่าแต่เขาก็ไม่ได้ถือตัวกับพวกเราเลย ใช่แล้วดูเหมือนว่าเย่จิงเทียบกับพี่เหยียนไม่ติดเลยล่ะ พวกเขาอยู่กันคนละระดับกันอย่างชัดเจน ที่ทำทั้งหมดนั้นก็เพื่อเอาชนะใจทุกคนสินะ วันหนึ่งข้าจะก้าวข้ามเจ้าไปให้ได้ เหยียนเจ้าเก้อ โลกที่ยิ่งใหญ่ทั้งแปดนั้นถูกแบ่งออกเป็นแปดส่วนใหญ่ๆนั้นคือ สวรรค์ พื้นดิน สายลม สายฟ้า น้ำ ไฟ ภูเขา และทะเลสาบ ท่ามกลางสิ่งเหล่านั้นมีอยู่ส่วนหนึ่งที่กลายเป็นสถานที่รกร้างซึ่งเกิดจากความเปลี่ยนแปลงเมื่อหลายปีก่อน และมันได้กลายเป็นสถานที่ที่อันตรายที่สุดในโลก สถานที่นั้นเรียกว่านรก จากนรกไปถึงสวรรค์และพื้นโลกนั้น มันมีแก่งหน้าผาและหุบเขาอยู่มากมาย หุบเหวมังกรถือเป็นหนึ่งในนั้น ด้วยขนาดที่ใหญ่โตส่วนหนึ่งของมันยื่นมาถึงดินแดนสวรรค์ซึ่งเป็นที่ที่ภูเขากวางเซินตั้งอยู่นั่นเอง มันมักจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันในหุบเหวมังกรแห่งนี้ สาเหตุนั้นยังไม่มีใครรู้ ดังนั้นทุกคนระวังให้ดีล่ะ ครับ ระวังนะ อย่าไปแตะต้องหมวกสีดำนั่นล่ะ หมวกสีดำนั่นดูยุ่งเหยิงและอันตราย แต่ดูเหมือนว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น จากช่วงปลายของระดับปราณภายในไปยังช่วงต้นของปราณภายนอกนั้น การเปลี่ยนแปลงด้านความแข็งแกร่งมีมากกว่า เมื่อเทียบกับช่วงกลางของระดับปราณภายในไปยังช่วงปลายของระดับปราณภายนอก มันอาจจะดูคล้ายกัน แต่ความจริงแล้วมันเป็นคนละเรื่องกันเลย เมื่อปราณชั่วร้ายถูกปล่อยออกมาการป้องกันคนคนนั้นจะแข็งแกร่งขึ้นมาก จากปราณภายในไปยังปราณภายนอกเราอยู่ห่างจากช่องว่างตรงนั้นเพียงแค่ก้าวเดียวเท่านั้น แต่ถ้า ศิษย์พี่เยียนกำลังทำอะไรนะ วิชามารประเภทไหนกัน หมวกสีดำมีพิษมากขนาดนั้น ถ้าเขาสูดมันเข้าไปนี่ มันเหมือนการฆ่าตัวตายด้วยพิษชัดๆเลยนะ
Likely, I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me
ก็จบไปแล้วนะครับทุกคนเป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนขอบคุณครับ
Making change, I've been rocking this exchange, Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself and my